สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้ง่ายมากๆเลย นี่นะคะยำปลากระป๋อง นี่เลยจ้า ปลากระป๋องตราสามแม่ครัว นี่เลย วันนี้สมพรจะมายำนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรกิน วันนี้ไม่ได้ไปตลาด มีปลากระป๋องอยู่ในตู้ จะมายำนะคะ วันนี้ก็จะมีพริก มีหัวหอมแดงหั่นซอย แล้วก็มีตะไคร้นะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีน้ำมะนาว นี่นะคะ ไปเลยค่ะ เราก็ไปเปิดปลากระป๋องกันเลย นี่ กระป๋องหนึ่งนะคะ วันนี้ยำกระป๋องเดียว เทใส่ลงไปในชามเลยจ้า ยำปลากระป๋องสามแม่ครัว นี่ สี่ตัว ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่นะคะ ตราสามแม่ครัวก็อร่อยนะคะ นี่จ้า เราก็มาปรุงรสกันนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาลงไปก่อนเลยนิดหน่อยนะคะ นี่จ้า ใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยมะนาวจ้า บีบใส่ลงไปเลยนะคะ แซ่บๆ ง่ายๆ นี่จ้า ก็คนให้เข้ากันนะคะ ปลากระป๋องเนื้อแน่นๆ นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ง่ายมากๆ เลย บางทีสมพรจะไม่ได้ยำนะคะ ก็เทใส่แบบนี้แล้วก็ตักกินเลย อร่อยนะคะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่หอม พริก แล้วก็ตะไคร้ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆ เลยนะคะ ขยำข้าว ก็เป็นเมนูพื้นบ้าน เมนูง่ายๆ นะคะ มีอะไรก็ทำกินไป นี่จ้า พริกหั่นซอย นี่จ้า ใส่ไว้ให้หมดเลยนะคะ ยำปลากระป๋อง เสร็จแล้วจ้า ไปทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆ เลย เพื่อนๆ มาค่ะ มาทานด้วยกัน อร่อยมากๆ เลยจ้า นี่นะคะ เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ